ซีดีธรรมบรรยาย ชุด ธรรมมีลำดับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมเรื่องที่สิบสอง อยากแก้กรรมจะทำอย่างไร พูดคุยกับพระนวกะเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อ้าวท่านมีอะไรจะ
ครับเออจะเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
อ่า
เออถามเผื่อโยมแม่นะครับ
อ่า
พอดีว่าโยมแม่เนี่ยเคยผ่าตัดสมอง
ครับ
เคยผ่าตัดสมองแล้วก็จะมีปัญหาว่าบางช่วงเนี่ย ควบคุมจิตไม่ได้
อ๋อ
เอ่ออย่างเช่นความคิดฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยถ้าช่วงถ้าช่วงที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยก็จะมีเรื่องว่าหลับตาแล้วเห็นกรรมเก่าว่า
อ่า อ่า
เคยทำอะไรไว้ก็จะ
ครับ
ยึดอยู่ตรงนี้ ทีนี้พอดีเมื่อกี้คุยเรื่องจิตก็เลยจะเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่า
ครับ
มีวิธียังไงว่า เอ่อให้โยมแม่เนี่ยหลุดจากตรงนี้ หรือว่าอย่างเช่นว่าก่อนจิตสุดท้ายเนี่ยมีในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่มีวิธีฝึกยังไงให้ว่าจิตสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ยึดถึงนั้นเพราะว่าโยมแม่มีปัญหาทางร่างกายว่าเคยผ่าตัดมาทำให้
อ่า อ่า ครับ
บางขณะเนี่ยควบคุมจิตไม่ได้
ครับใช่มันก็เป็นเรื่องที่ร่างกายมันมาเป็นตัวก่อกวนหรือว่าเป็นปัจจัยกับทางจิต มันเป็นปัจจัยหนุนน่ะทำให้การปฏิบัติทางจิตยาก ทีนี้วิธีแก้ก็มีสองอย่างคือวิธีทางจิตกับวิธีทางปัญญา เอาวิธีทางจิตก่อนวิธีทางจิตก็คือว่า เราต้องเอาไอ้ตัวอารมณ์ที่จิตจะยึด มาตอนนี้ก็คือจิตท่านไปคล้องอยู่กับไอ้กรรมบางอย่างที่เป็นฝ่ายที่ทำให้รบกวนหรือไม่ดี เราก็จะหาไอ้ตัวอะไรที่มาแทน ทีนี้ถ้าคนใกล้ชิดรู้ ใช่ว่าเคยทำอะไรที่มันเป็นกรรมดีที่มันมีตัวเด่นเนี่ยอย่างคนโบราณทำไมเขาจึงบอกให้สร้างพระพุทธรูปให้ไปปิดทองลูกนิมิต เพราะอะไรครับ นอกจากว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่อย่างสมัยนี้นะ นานๆมันจะมีทีนานๆนะวัดจะมีการฝังลูกนิมิตผูกสีมา แม้มันบางทีมันเป็นกี่สิบปีไม่รู้จะมีได้ยากเหลือเกิน แล้วก็สร้างพุทธรูปเดี๋ยวสก่อนก็ไม่ได้มีวางตามตลาดอย่างที่ สำราญราชหรืออะไรมากมายประตูผีใช่ไหมโอ้ยสร้างกันยากรอพระกันทีนึงนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะนั้นเป็นบุญที่เด่นแล้ววัตถุที่สร้างเป็นบุญนี่ก็เด่นมาก นี่ลักษณะนี้มันก็เข้ากับไอ้ความจริงของชีวิตเนี่ยจิตของคนเราเนี่ยมันก็จับไอ้สิ่งที่มันเด่น สร้างพุทธรูปองค์บรมเป็นทองอารามใช่ไหมจิตใจมันก็จับแล้วมันเป็นสิ่งที่ประทับใจ ประทับใจรุนแรงเพราะฉะนั้นมันก็ตราตรึงอยู่กับใจเวลานึกปั๊บใจไปอยู่ที่นี่แหละ เนี่ยโบราณเขาจึงให้สร้างก็เพราะว่ามันเป็นจุดเด่นของจิตที่จับจิตง่าย มันกุศลไม่ทำอะไรอะไรมาพอพูดถึงอู้ปีนั้นไปสร้างพระมันนะแหมมันเด่นขึ้นมาเลยเนี่ยจิตจับได้ที่ไปเปิดทองลูกนิมิตหินก้อนเบลอสร้างโบสถ์นั่นโบสถ์หลังเบลมเนี่ยใช่ไหมและเหตุการณ์ก็ใหญ่ด้วยหายากนะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จิตจับได้ดี นั้นโบราณเขาก็เลย สอนกันมาเพราะจะได้เป็นตัวเหตุการณ์ที่ประทับใจไว้แรงมาก เวลาจะนึกถึงอย่างเวลาจะตายปั๊บพอลูกหลานบอกปั๊บว่าพระสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อวัดนั้นดีนี้เป็นประธานเป็นพระประธานอยู่วัดนี้แม่ชื่นใจเหลือเกินนะจัดจิตไม่ไปไหนแล้วอยู่นั่นเลยมันก็เลยเป็นกุศลไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย อ้าวแล้วผมพูดนี่จะตอบคำถามอะไรเลยลืมเลยนะเมื่อกี้ใครถาม
ทางปัญญาแก้ได้ทางจิต
อ๋ออ๋อทีนี้เอาเรื่องจิตก่อนก็แปลว่าหาอารมณ์ฝ่ายกุศลที่แรงไปสู้หรือไปแทน อารมณ์ที่ไม่ดีทางฝ่ายอกุศลทีนี้ ฝ่ายอกุศลนี่ก็อาจจะเป็นตัวที่ชินคือท่านเป็นอาจินกรรมแล้วพอคิดแล้วคิดอีกจิตมันก็ลงร่อง คล้ายๆไปขุดร่องลงแล้ว แม้จะไม่ใช้กรรมแรงอะไรนะแต่เพราะมันลงร่องแล้วเป็นอาจินมันก็เลยพอขึ้นมาปั๊บลงร่องนี้ ลงร่องนี้ทีนี้แก้ยากก็ทำไง ต้องหาไอ้ตัวที่แรงจริงๆมาช่วย นี่ท่านก็ต้องนึกว่าเออเคยทำอะไรไว้ที่มันแรง เอามาพูดให้ท่านฟัง ถ้าไม่งั้นก็เอากรรมฐานให้ท่านมา กำหนดให้จิตอยู่กับกรรมฐานนี้เพื่อจะให้จิตเนี่ยไม่ไปตามไอ้ตัวสิ่งที่ชักจูงอื่นเพราะว่ากรรมฐานนี้ก็คืออันนี้แหละให้สติมาช่วยจับอยู่กับอารมณ์เดียวที่ทำสมาธิ ถ้าไม่ฉะนั้นท่านก็ต้องหาเรื่องใหม่ให้ทำ ชวนโยมแม่ทำกุศลกรรมหรือบุญใหญ่สักอันหนึ่ง เนี่ย อย่าชวนพูดแล้วเออ เนี่ยโยมแม่เรามาทำอันนี้กันดีไหมอะไรนะแล้วก็ พูดโน้มน้อมจิตใจอยู่บ่อยๆบ่อยๆแล้วก็ให้เป็นบุญที่ว่ามันเด่น แล้วก็ให้ท่านนึกอยากจะทำอันนี้อยู่เรื่อยใช่ไหม ถ้าหากว่าเบนได้นะมันจะมาเริ่มมาแข่งกับไอ้ความที่จิตเนี่ยไป วุ่นอยู่ก็ตกร่องอันนี้ไง หาร่องใหม่ หาร่องใหม่ให้ก็เริ่มขุดมันก็ยากหน่อยแต่เรานี่เราเราเป็นคนที่มาช่วยขุดไม่ใช่ท่านขุดคนเดียวเพราะท่านแรงมันมากขึ้น เราก็มาช่วยท่านในการขุดร่องใหม่ เราก็พูดให้ท่านได้ยินอยู่ด้วยแต่ว่าต้องเอาไอ้ที่ท่านพอใจนะ ต้องพูดเริ่มก่อนดูที่ว่าท่านจะชอบอันนี้ไหมบุญหรือกุศลอันเนี้ยเรื่องเนี้ยที่ดีแล้วก็มาพูดพอท่านสนใจแล้วก็พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วก็มาเดินหน้าว่าเราจะทำกันเมื่อนั้นจะทำอย่างนั้นอย่างนั้นให้ท่านช่วยคิด ทีนี้พอท่านชักชอบใจใช่ไหมท่านก็จะมาคิดเรื่องนี้มากขึ้นจิตมาอยู่กับเรื่องนี้ต่อไปก็เปลี่ยนอารมณ์ได้ เราเปลี่ยนอารมณ์ถ้าเกิด นั้นสิ่งนั้นเป็นจริงใช่ไหมเราก็ไปทำเลยชวนท่านไปทำให้ท่านได้สมทำด้วยมือตัวเองอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นประสบการณ์เหตุการณ์ใหญ่ๆทีนี้เข้าไปอยู่ในความจำแม่นเลย แล้วก็เป็นเหตุการณ์ใหญ่อันนี้ก็อยู่ในจิตประจำเลยทีนี้ ทีนี้สบายแล้วถ้าถึงขั้นนั้นพอจะเห็นทางไหม เอานะนะนี่หนึ่งนี่นี่นี่วิธีแก้ทางจิต คือว่าหา อารมณ์ แทนอารมณ์ทดแทนหรือมาแทนที่ มีสองวิธีการทางปัญญา วิธีการทางปัญญาก็คือให้เห็นในความรู้เข้าใจหลักกรรมเรื่องความเป็นเหตุเป็นปัจจัยการแก้ไขทำให้มันดีขึ้น ให้โยมรู้หลักว่าเออเรื่องกุศลอกุศลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของมนุษย์เป็นธรรมดาทำพลาดบ้างถูกบ้างแต่ว่ามันต้องมีการพัฒนาก็มีการแก้ไขพระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ก็ยังเคยทำพลาด ขนาดเป็นพระโพธิสัตว์บางทีก็ยังเป็นหลงผิดเนี่ยไปทำผิดก็มีนะไม่ใช่ว่าเป็นพระโพธิสัตว์แล้วต้องทำถูกหมด แล้วถ้าก็แก้ไขถ้าก็ปรับปรุงก็คือชีวิตมนุษย์เนี่ยเป็นชีวิตแห่งการแก้ไขปรับปรุงพัฒนาทำให้ดีขึ้นอันไหนแก้เป็นกรรมไม่ดีก็แก้ไขถ้าเรียกว่าเป็นปฏิกรรม ปฏิกรรมก็คือกรรมที่ทำขึ้นมาเพื่อแก้ไขกรรมเดิม หมายความว่าไอ้กรรมเดิมมันก็อยู่อะแต่ว่าเราทำกรรมนั้นทำใหม่ในทางที่ดีเพื่อปรับปรุงตัวเอง เนี่ยที่เคยทำอกุศลก็ละเลิกเปลี่ยนมาทำกุศลที่ทำกุศลชนิดที่มีกำลังน้อยหรือกำลังกุศลชั้นต่ำระดับกามาวจรก็ทำสูงขึ้นไประดับรูปาวจรถ้าเป็นระดับกามาวจรด้วยกันเคยเป็นแค่กุศลธรรมดาก็ทำเป็นมหากุศลทำกุศลยิ่งใหญ่ขึ้นไป บอกว่าโอ้ยเรื่องของมนุษย์นี่มันพัฒนาได้มันแก้ไขปรับปรุงได้ จากผู้ที่ไม่ดีก็มาเป็นองคุลิมานก็ยังมาเปลี่ยนเป็นพระอรหันต์ได้ใช่ไหมอ่าบอกท่านบอกเนี่ยพระพุทธศาสนา บอกว่าถ้าเรามีปัญญารู้จักแก้ไขปรับปรุงตัวเองแล้วมันพัฒนาได้ เราก็มาทำกรรมที่ดีเปลี่ยนจากอกุศลมาเป็นกุศลและพัฒนากุศลยิ่งขึ้นไป นั้นเราก็มาใช้วิธีนี้หลักนี้ก็คือว่าเราจะบ่มัวติดพันข้องขัดอยู่กับกรรมที่ทำไปแล้ว ทีนี้รู้แล้วอ่าเอาแค่รู้อย่าไปติดกับความรู้สึกเอาแค่รู้ว่าทำกรรมนี้ไม่ดีก็เป็นทำไปแล้ว ทำไปแล้วก็อย่าไปมัวหวนละห้อยหมกมุ่นอยู่ ก็คิดในแง่ว่าเออถ้าเราจะแก้อะไรเราจะทำกรรมอะไรดีแล้วก็หันจิตไปคิดเรื่องที่จะทำดีซะ เนี่ย เราก็หันไปคิดเรื่องเนี้ยเรื่องที่จะทำความดีอะไรอะไรกุศล ก็เป็นการแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตัวให้กรรมเก่ามันหมดกำลังหรืออ่อนกำลังเพราะว่ากรรมใหม่เมื่อเราทำกรรมใหม่ที่ดีขึ้นมาไอ้กรรมใหม่ที่ดีทำ มีกำลังมากกว่าไอ้กำลังกรรมเก่าที่ไม่ดีก็อ่อนแรง มีกรรมเท่ากำลังเท่าเดิมนั่นแหละแต่เทียบไปแล้วมันอ่อนกำลัง ผมเคยเปรียบเหมือนอย่างกับไอ้ก็ มีท่านนักปราชญ์ท่านเคยเปรียบไว้แล้วก็เลยเออท่านว่าไปดีผมก็เลยจำมาเล่าให้กันฟังเพราะมันเข้ากันหลัก บอกว่าเหมือนกับเรามีแก้วน้ำ infinity แก้วน้ำ infinity นี่ก็หมายความมันไม่รู้จักเต็มใช่ไหมอ้าวทีนี้ ตอนแรกเนี่ย เราทำกรรมไม่ดีไว้เหมือนกับเราใส่น้ำสกปรก ในแก้วเนี้ย ใส่เข้าไปสัก ลิตรหนึ่งเอางั้น ใส่เข้าไปโอ้โห ดำมืดสกปรกไปหมดเลยเนี่ย แล้วเรามัวไปขุ่นข้องอยู่นี่เราก็ไม่ได้ทำอะไร นี่พอเรารู้ตัวแล้วโอ้ไม่ได้แล้วต้องปรับปรุงแก้ไขเลิกแล้วไม่ใส่ไอ้น้ำสกปรกอีกต่อไป ทีนี้เราก็ต้องทำใส่น้ำดีใส่น้ำใส ท่านก็ใส่น้ำใสไปวันนี้ลิตรพรุ่งนี้ลิตรวันต่อไปใส่ถังหนึ่งเลยต่อไปใส่สองถังสิบถัง ต่อไปปรากฏว่าแก้วน้ำนี่ไอ้น้ำลิตรหนึ่งที่สกปรกไม่เห็นเลยใช่ไหม ทั้งๆที่มันก็เท่าเดิมถูกไหม แต่มันมองไม่เห็นเลยใสแจ๋วเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยไอ้กรรมที่ไม่ดีที่ทำไว้มันมีอยู่ก็เหมือนไม่มีเพราะมันหมดกำลังไม่มีอิทธิพล ฉะนั้นก็ทำกรรมดีไป นะ อ้าว ต่อได้นะเลย เข้าใจนะ อ้าวมีอะไรสงสัยนะนิมนต์
อย่างนี้เราสามารถที่จะสรุปได้ไหมครับว่าอย่างนั้นเราก็ประพฤติตามหลักไตรสิกขา
ครับ
ก็คือทำศีลให้
ให้ดียิ่งขึ้น
ดีซะก่อนจะได้ได้เป็นฐานพื้นฐานที่ดีในการทำให้จิตมาตั้งมั่นแล้วก็เกิดกำลังแล้วก็ประกบด้วยปัญญาเข้าไป
ก็ต้องทำไปทั้งสามอย่างพร้อมกันแต่ว่าศีลเป็นตัวเน้นเพราะเป็นรูปธรรมที่ปรากฏชัดและเป็นพื้นฐาน
ครับ อืม
พื้นฐานก็อีกสองอันเราอาศัยศีลมาเป็นฐานแต่ว่าเราไม่ได้อยู่กับมันมันมีฐานเท่าไหร่แล้วก็ทำไอ้จิตปัญญาไปเรื่อยด้วยไม่ใช่รอให้ฐานเต็มซะก่อนนะ ไอ้ไอ้นี่มันไม่เหมือนวัตถุไม่เหมือนสร้างบ้านที่จะต้องไปรอให้ฐานเสร็จ ไอ้นี่มันเป็นด้านวัตถุ กับด้านจิตใจสัมพันธ์กันถ้าหากว่าจิตใจเราไม่พัฒนาปัญญาเราไม่มีให้การสร้างฐานมันก็ไม่ได้เรื่องใช่ไหมจะสร้างฐานได้ดีก็เพราะว่าปัญญามันพัฒนาขึ้นไป นะ
คือเป็นอย่างหลักที่ท่านพระเดชพระคุณให้นี่คือใช้ได้สำหรับทุกอย่าง
อ่ามันเป็นของกลางนี่มันเป็นของกลางฮะเป็นหลักทั่วไป นะ ก็คือเราเข้าใจหลัก ก็เป็นเรื่องเหตุปัจจัยธรรมดาเนี่ยแต่เราให้รู้แง่มุมของมัน อ่าใครสงสัยอะไรนิมนต์ถามมีอะไรสงสัยไหมไม่ต้องไป เกรงใจ <laughs> ถามเลยอานิมนต์
นี่หมายความว่าถ้าเกิดเราทำกรรมมาอย่างหนึ่งแล้วแล้วหมดแล้วเราทำทำความดีไว้ความดีส่วนนี้มันจะมาโปะกับกรรมส่วนนั้นได้นั่นนะครับ
ไม่ใช่มันไม่ได้หักล้างเลย
ไม่หักล้างเลย
ครับก็ก็หมายความว่าน้ำในแก้วไอทีหนึ่งลิตรมันก็อยู่ของมันตามเดิมแต่มันเหมือนก็ไม่มีแล้ว เพราะว่าไอ้ฝ่ายดีนี่มันท่วมท้นไปหมดเลย อ่ามันเหลือเหมือนกับว่ามัน มีก็เหมือนไม่มีถูกไหมฮะมีเหมือนไม่มีหมดเหมือนกับว่าพอเทียบกันแล้วหมดแรงเลย ใช่ไหม ตอนแรกมันมีมดสองตัวไอ้มดสองตัวก็แรงพอกัน เกิดมาเจอไอ้ฝ่ายหนึ่งยังเป็นมดอีกฝ่ายเป็นช้างไปแล้วเท่าไง ใช่ไหมไอ้มดนี่ไม่มีความหมายเลย เออ